สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกับพี่ต้นไม้อีกแล้วนะคะ วันนี้พี่ต้นไม้ก็จะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าให้ตัวหนังสือใหญ่ขึ้น เราจะสังเกตดูนะคะ โทรศัพท์หลายๆคนเนี่ย ตัวหนังสือมันเล็กไป อย่างของพี่ต้นไม้อย่างเงี้ย มันเล็กไปอ่านไม่ออกในไลน์ใช่ไหม เห็นไหม เราจะตั้งค่า เมื่อเราตั้งค่าเสร็จไม่ว่าจะอยู่ในไลน์หรือในหน้า Messenger หรือในหน้า YouTube ของเรา ตัวหนังสือก็จะใหญ่ขึ้น ดูนะ ตัวหนังสือเล็กมาก อ่านไม่รู้เรื่อง มันอ่านไม่ชัดเจนอ่ะ มันเล็กเกินไปเห็นไหม วิธีทำให้ตัวอักษรใหญ่ขึ้น หรือตัวหนังสือใหญ่ขึ้น ทำให้เราอ่านได้สะดวกสบายแล้วก็อ่านสบายตานะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ แล้วก็พี่ต้นไม้ขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ Samsung กับ Android Samsung หรือ Android หรือ iPhone ทำเหมือนกันนะคะ เรามาที่การตั้งค่าเลยนะคะ จิ้มเข้าไป แล้วเราจะเห็นคำว่าการตั้งค่านะคะ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะคะ ให้เราเลื่อนลงมาใต้สุดเลยนะคะ ตรงจัดการทั่วไป แล้วเราก็มาเลื่อนใต้สุดนะคะ เราจะเห็นขนาดและรูปแบบตัวอักษรให้เราจิ้มจิ้มเข้าไปนะคะ เราจะเห็นไหม ตัวอักษรของพี่ต้นไม้มันเล็กมาก เราก็เลื่อนมาแบบนี้เลยนะคะ เลื่อนมาเราจะเอาใหญ่ขนาดไหน ตามที่ชอบนะคะ เห็นไหมสมมติว่าพี่ต้นไม้จะเอาใหญ่สุดนะคะ ใหญ่เท่าหม้อแกงเลยนะคะ โอเคเอาประมาณนี้ เลื่อนเลยนะคะ เห็นไหมขนาดตัวอักษร เราเอามือจิ้ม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 จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น แล้วทีนี้ให้เรากลับมาดูนะคะ กลับมาดูหน้าไลน์หรือหน้าแชทของเราว่าตัวหนังสือจะใหญ่ขึ้นไหม เห็นไหม ตัวหนังสือก็ใหญ่ขึ้นนะคะ เห็นไหม ไม่ว่าจะหน้าแชทหรือหน้าไหนเห็นไหม ใหญ่ขึ้น หน้า YouTube ของเราก็ใหญ่ขึ้น มันจะใหญ่ แล้วทำให้เราได้อ่านได้ง่ายนะคะ พี่ต้นไม้ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาแวะชมพี่ต้นไม้หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ พี่ต้นไม้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะกำลังใจจากพี่ต้นไม้ แล้วเจอกับพี่ต้นไม้ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ